อะไรจบด้วยมือของท่านได้ก็ขอให้มันจบที่รุ่นของท่านจะจบในรุ่นของท่านหรือจะให้ท่านจบในรุ่นของผม วันนี้ท่านเลือก ก่อนอื่นผมต้องขอคารวะ คารวะการต่อสู้ของพี่น้องประชาชนที่เสียสละตัวเองเพื่อประชาธิปไตย พวกเขาเสียเสรีภาพบ้างก็เสียเลือดบ้างก็เสียชีวิตเพื่อยืนยันว่าประเทศนี้เป็นของราษฎรทั้งหลายหากเรามาดูข้อเสนอของภาคประชาชนในร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่เข้าสู่สภา ต่างมีจุดร่วมเชื่อมโยงไปยังหลักการสำคัญหลักการเดียวนั่นคือทุกองค์กรทุกสถาบันตามรัฐธรรมนูญที่ล้วนแต่มีอำนาจอันอาจส่งผลกระทบต่อหน่วยงานของรัฐทุกหน่วยงานต่อประชาชนทุกคนในประเทศนี้ จะต้องปฏิบัติหน้าที่ภายใต้ความไว้วางใจของประชาชน หากมีสิ่งใดที่ฝ่าฝืนต่อหลักการนี้ก็ควรจะถูกล้มถูกโละ ถูกเลิกถูกล้างเสียการที่ประชาชนเสนอเลิกยุทธศาสตร์ชาติตามมาตรา หกสิบห้า เลิกหมวด สิบหก การปฏิรูปประเทศก็เพราะผู้ที่สมควรมีอำนาจสูงสุดในการกำหนดยุทธศาสตร์และแผนปฏิรูปประเทศนี้ก็คือรัฐบาลที่ต้องมาจากความไว้วางใจของสภาที่เป็นผู้แทนราษฎรอย่างแท้จริงประเทศไทยเรามีประวัติกันมาอย่างยาวนานกับสภาแห่งที่สองครับนั่นก็คือสวที่ในรัฐธรรมนูญหลายฉบับในอดีตที่ผ่านมามีวัตถุประสงค์ที่แท้จริงคือเป็นเสียงที่คอยค้ำยันให้คณะรัฐประหารสามารถสืบทอดอำนาจเป็นรัฐบาลต่อไปได้อีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่น้อยหน้าก็คือศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระ ที่นับตั้งแต่รัฐประหารปี สี่เก้า เป็นต้นมาได้กลายเป็นเครือข่ายที่แต่งตั้ง และรับรองกันเองในหมู่เหล่าของบรรดาตุลาการและวุฒิสมาชิก ตัดขาดจากประชาชนทว่ากลับยึดโยงกับอำนาจของคณะรัฐประหารและผลิตผลที่ออกมาคือคำฟ้องและคำตัดสินที่สะเทือนกว้างและร้าวลึกไปถึงรากฐานของระบอบประชาธิปไตย การที่ภาคประชาชนเสนอให้เพิ่มหมวดว่าด้วยการล้างผลพวงการรัฐประหารและการป้องกันและการต่อต้านรัฐประหารก็เพราะพวกเขาเอือมระอาแล้วครับเอือมระอาเต็มทนแล้วกับคำกล่าวที่ว่าเมื่อเสียงปืนดังขึ้นกฎหมายก็เงียบลงเบื่อเต็มทีกับการเห็นนักกฎหมายอ้างว่าเมื่อคณะประหารยึดอำนาจได้แล้วถือเป็นรัฐาธิปัตย์จะออกคำสั่งนั่นนี่บังคับอะไรก็ได้ตามอำเภอใจ ข้อเสนอเหล่านี้ไม่ใช่ข้อเสนอที่ยากเกินกว่าที่จะเข้าใจไม่ใช่เรื่องที่ยากเกินกว่าที่จะทำให้เป็นจริงได้สิ่งที่ยากเย็นจริงๆคือการที่หลายคนที่มีอำนาจอยู่ในบ้านเมืองนี้แม้กระทั่งในสภาแห่งนี้จะรู้สึกตัวและตระหนักได้เสียทีว่าการปล่อยให้ระบอบประยุทธ์มันดำรงอยู่ต่อไปอย่างนี้ทุกๆวินาที มันเสียหายต่อประเทศเหลือคณานับ ทั้งหมดนี้ต้องถูกสะสางและข้อเสนอแก้รัฐธรรมนูญล้มระบอบประยุทธ์เพื่อไปสู่จุดหมายนั้น อะไรจบด้วยมือของท่านได้ก็ขอให้มันจบที่รุ่นของท่านอย่าดึงดันต่อไปให้เป็นภาระของคนรุ่นหลังต้องมาจบมันแทนเพราะเมื่อถึงจุดนั้นแล้วมันอาจไม่ใช่จุดจบที่สวยสำหรับพวกท่านก็เป็นได้จะจบในรุ่นของท่านหรือจะให้ท่านจบในรุ่นของผม วันนี้ท่านเลือก